สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ทางเรียนรู้ว่าความสามารถของเขตแดนการย้อนเวลาไม่ใช่ปัญหาที่นี่ ท้ายที่สุดแล้วฐานการฝึกฝนของฝ่ายตรงข้ามก็ยิ่งใหญ่กว่าเขา ในขณะนี้ในที่สุดคู่ต่อสู้ของเขาก็แยกเขี้ยวออกและเริ่มข่มเขาทางจิตวิญญาณ วงแหวนวิญญาณดวงที่แปดของเขาเปล่งประกาย เข็มเทพเจ้าห้าธาตุซึ่งเคยคุกคามชีวิตของถังโอเรนก่อนหน้านี้ ปรากฏขึ้นอีกครั้งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวลาตัดสินผลของการต่อสู้มาถึงแล้วถังโอเรนไม่ได้รุกลี้ลุกลน ความจริงแล้วเขาก็กำลังรอช่วงเวลานี้อยู่เช่นกัน แม้ว่าจะปฏิเสธไม่ได้ว่าทักษะวิญญาณขั้นที่เก้าที่น่าทึ่งของคู่ต่อสู้ของเขานั้นทรงพลังมากพอที่จะยุติการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ก็หมายความว่าคู่ต่อสู้ของเขาถูกบังคับให้ใช้กลอุบายที่อันตรายที่สุดเพื่อต่อสู้กับเขาในโอกาสนี้ โอกาสที่เขารอคอยมาถึงแล้ว วงแหวนวิญญาณสีทองหกวงปรากฏขึ้นบนกายแท้ของจักรพรรดิมังกรพร้อมกัน และวงแหวนที่หกก็ระเบิดแสงออกมาอย่างกระทันหัน กายแท้จักรพรรดิมังกรเคยมีดวงตาสีทองแต่ตอนนี้พวกมันเปลี่ยนเป็นสีของเลือด แม้ว่าเขาจะประลองยุทธกับพรหมยุทธหน้ายิ้มหูจี้ เขาก็ไม่ได้ใช้ทักษะที่ทรงพลังที่สุดของราชามังกรทองในที่สุด มันก็ปรากฏตัวขึ้นแล้ว ทักษะวิญญาณขั้นที่เก้าของพรหมยุทธกิเรนถงหยูได้ถูกเปิดใช้งาน เนื่องจากพลังโจมตีของทักษะวิญญาณที่แปดของเขาเพียงพอแล้วดังนั้น การได้รับทักษะโจมตีวิญญาณจากวงแหวนวิญญาณที่เก้าของเขา จึงไม่มีความหมายสำหรับเขา มันจะดีกว่าสำหรับเขา ที่จะมีความสามารถที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถใช้งานได้ดีกับทักษะวิญญาณที่แปดของเขา และทำให้คู่ต่อสู้ของเขาไม่ต้องวิ่งไปหา นั่นคือที่มาของทักษะวิญญาณขั้นที่เก้า ม่านแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่ คุณสมบัติที่น่ากลัวที่สุดของทักษะวิญญาณนี้ คือการเปิดใช้งานกระทันหัน ทักษะความสามารถของมัน เหมือนกับเปลวไฟห้าธาตุรุ่นที่พัฒนาแล้วของเขา เมื่อคู่ต่อสู้ของเขาถูกห่อหุ้ม พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญหน้ากับเขาด้วยความแข็งแกร่ง เว้นแต่ว่าพวกเขาจะสามารถปราบปรามเขาด้วยฐานการฝึกฝน พลังทางจิตวิญญาณ หรือฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณ คู่ต่อสู้ของเขาจะต้องทนต่อการโจมตีของเขา ในขณะที่ต้องแบกรับข้อจำกัดที่กำหนด โดยม่านแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุอันยิ่งใหญ่ของเขา แต่ทว่าม่านกำแพงแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่ถังโอเหรนประสบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เมื่อดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ร่างมังกรทองสีน้ำเงินสีทองของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีสีแดงเลือด เมื่อคนจากโรงเรียนซือไดเคอร์เห็นฉากนี้ สีหน้าสยดสยองก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาทันที พวกเขากังวลที่สุดว่าเหตุการณ์ที่หอจิตวิญญาณของทวีปเทียนโตจะซ้ำรอย ปัจจุบันถังโอเหรนเป็นตัวแทนของสำนักถังทั้งหมด ถ้าเขาสูญเสียการควบคุมอารมณ์ของเขา เขาคงจะบ้าดีเดือดต่อหน้าอาณาจักรชิงหลัวทั้งหมด ผลที่ตามมาจะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาทำได้เพียงเลือกไว้วางใจถังโอเหรนและเชื่อว่า เขาจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ พวกเขาต้องเชื่อว่าเขาสามารถยับยั้งตัวเองได้ ในขณะที่ปลดปล่อยพละกำลังอย่างเต็มที่ ในที่สุดการต่อสู้ด้วยทักษะวิญญาณก็มาถึงจุดสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดไคลแม็กซ์เช่นกัน ภายในม่านกำแพงแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่ เสียงที่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีราวกับว่า มังกรหมื่นตัวคำรามจู่ๆก็ระเบิดออกมา กายแท้จักรพรรดิมังกรของถังหลินก็ขยายใหญ่ขึ้น ทุกเกตในร่างกายของเขามีอักษรโบราณที่มีรูปร่างแปลกประหลาด ในขณะนั้น แสงสว่างในโรงยิมทั้งหมดก็มืดลงทันที สีแดง ถูกเพิ่มเข้ามาที่ด้านนอกของทักษะวิญญาณที่เก้าของถงหยู แสงสีแดงเข้มทำให้ฝูงชนรู้สึกสยดสยอง รู้สึกราวกับว่าท้องฟ้ากำลังจะถล่มและแผ่นดินกำลังจะแยกออกมา มันเป็นความรู้สึกที่ใกล้จะถูกทำลาย เข็มเทพเจ้าห้าธาตุของถงหยูพุ่งออกมาจากหัวกิเรนห้าธาตุแล้ว แต่ทว่าแสงสีแดงเข้มก็พุ่งออกมาจากกายแท้ของจักรพรรดิมังกร เข็มเทพเจ้าธาตุทั้งห้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แต่ในขณะที่มันถูกห่อหุ้มด้วยรัศมีสีแดงเข้มทันใดนั้นมันก็ช้าลง เมื่อมันสูญเสียความเร็ว มันก็อ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง ยังคงอยู่ในม่านกำแพงแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่ พรหมยุทธ์กิเรนเป็นคนเดียวที่สามารถได้ยินเสียงที่มาจากส่วนลึกของหัวใจของเขา นี่คือมังกรทองนรกสังหาร ฉากแปลกๆปรากฏขึ้นในใจของถงหยูทันที แม้ว่าพื้นฐานการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งกว่าของถังอูหลิน แต่ในขณะนั้นเขารู้สึกราวกับว่าเขาได้เข้าสู่อีกโลกหนึ่ง ทุกอย่างเป็นสีแดงฉานจนสุดสายตา ภายในโลกนี้ จิตวิญญาณที่มีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังร่ำไห้ บนท้องฟ้า มังกรทองตัวใหญ่มโหฬารคำรามบนท้องฟ้า รัศมีแห่งการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัว ได้ฆ่าชีวิตทุกชีวิตที่ขวางหน้า ทักษะวิญญาณนี้คืออะไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ไม่ใช่ทักษะวิญญาณพลังงานธรรมดา มันมีพลังโจมตีทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังเช่นกัน สิ่งนี้ดูท่าไม่ดี ด้วยเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว ร่างของกิเรนห้าธาตุเผาไหม้อย่างสดใส ด้วยเปลวไฟห้าธาตุเขาปลดปล่อยมันออกมาอย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องทักษะวิญญาณที่เก้าม่านกำแพงแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งห้าของเขาเอง เขาต้องการที่จะระงับพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่พุ่งพล่านออกไป พลังของคู่ต่อสู้ทั้งสองถึงจุดสมดุลชั่วคราวในขณะนั้น เข็มเทพเจ้าห้าธาตุพุ่งทะลุไหล่ของกายแท้จักรพรรดิมังกรถังเหรนสามารถหลีกเลี่ยงการถูกเข็มทิ่มแทงจุดสำคัญ ด้วยผลของทักษะมังกรทองสังหารนรกของเขากรงเล็บจักรพรรดิมังกรสีแดงเข้มที่ส่องประกายของเขาได้ไปถึงกิเรนห้าธาตุแล้วแต่ทว่าเขาถูกระงับโดยทักษะวิญญาณที่เก้าและไม่สามารถโจมตีได้ แม้ว่ามังกรทองสังหารนรกจะถูกระงับแต่การปราบปรามทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นกรงเล็บจักรพรรดิมังกรของถังเหรินค่อยๆเข้าใกล้หน้าอกของพรหมยุทธ์กิเรนอย่างช้าๆการเรืองแสงของทักษะวิญญาณที่เก้าและมังกรทองสังหารนรกดูเหมือนจะมืดลงเรื่อยๆนั่นหมายความว่าพลังงานที่ปล่อยออกมาจากคู่ต่อสู้ทั้งสองเริ่มอ่อนแอลงทุกคนมีขีดจำกัดแม้แต่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดและแม้ว่าเข็มเทพเจ้าห้าธาตุจะจ่อไหล่ของจักรพรรดิมังกรแล้วแต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับถังเหรินมากนักต้องขอบคุณทักษะมังกรทองสังหารนรกของเขาด้วยความสามารถในการรักษาตัวเองการต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่จบลงพวกเขายังคงสูสีอยู่หรือไม่เมื่อการต่อสู้ดำเนินมาถึงจุดนี้ถังเหรินอยู่ในขั้นที่เขาไม่สามารถแพ้ได้ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองจะสูสีกัน บนเวทีพรหมยุทธ์หน้ายิ้มกำลังถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาชื่นชมท่านเจ้าสำนักจากก้นบึ้งของหัวใจเขาไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะมีอะไรแบบนี้อยู่ในแขนเสื้อของเขาความสามารถของเขาในการปลดปล่อยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่ทรงพลังนั้นทำให้เขาแทบหยุดลมหายใจ เมื่อทุกคนคิดว่าพลังของพวกเขาจะหมดลงและการต่อสู้จะดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันก็เกิดขึ้น พรหมยุทธ์กิเรนเงยหน้าขึ้นและในขณะนั้นทางเหรียญก็สังเกตเห็นดวงตาที่สดใสของเขาหรี่ลงแท้จริงแล้วดวงตาคู่นั้นดูพอใจมันเป็นความรู้สึกพึงพอใจและโล่งใจ เขาทางเหรียญไม่มีเวลามากพอที่จะครุ่นคิดถึงปรากฏการณ์นี้ทันใดนั้นทักษะวิญญาณที่เก้าอันยิ่งใหญ่ซึ่งถูกบังคับให้ปราบปรามมังกรทองสังหารนรกของเขาก็พังทลายลงโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้ากลายเป็นประกายแสงที่กระจายไปในอากาศ กรงเล็บจักรพรรดิมังกรซึ่งได้มาถึงหน้าอกของพรหมยุทธ์กิเรนแล้วก็ไม่มีใครขัดขวางพลังทั้งหมดของกรงเล็บมังกรทองสังหารนรกปะทุขึ้นเหมือนน้ำพุร้อนกรงเล็บจักรพรรดิมังกรของถังโอเหลนทะลุหน้าอกของพรหมยุทธ์กิเรนทันทีทันใดนั้นพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวได้แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของพรหมยุทธ์กิเรนพร้อมกับมังกรทองสังหารนรกของถังโอเหลนร่างกายของเขาสั่นไหวด้วยส่วนผสมของห้าสีแต่ตอนนี้มันถูกปกคลุมด้วยแสงสีแดงเข้ม สิ่งนี้ดูท่าไม่ดีแม้จะอยู่ในสภาพตกใจถังโอเหลนก็ปล่อยเขตแดนย้อนเวลาของเขาทันทีแต่ทว่าทันใดนั้นพรหมยุทธ์กิเรนก็เงยหน้าขึ้นและจับจ้องมาที่เขา ถังโอเหลนรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาถูกกระแทกเข้าไปเขาเป็นเหมือนลูกธนูเมื่อสิ้นสุดการบินดังนั้นพลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณของเขาใกล้จะหมดลงแล้วเขตแดนทางจิตวิญญาณที่เขาเพิ่งรวบรวมได้แตกสลายในทันทีเขาไม่สามารถทำการย้อนเวลาได้สำเร็จ เขตแดนย้อนเวลาของถังโอเหลนมีขีดจำกัดด้วยฐานการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาเขาสามารถย้อนกลับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเท่านั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการต่อสู้ในระดับของพวกเขาหากต้องการย้อนเวลากลับไปชั่วขณะหนึ่งพลังทางจิตวิญญาณที่เขาต้องใช้นั้นมหาศาล มีเสียงระเบิดดังขึ้นร่างมหึมาสองร่างตกลงบนพื้นพร้อมกันทั่วทั้งโรงยิมเต็มไปด้วยความอุทานด้วยความประหลาดใจ แม้แต่พลเมืองของอาณาจักรชิงหลัวที่เกลียดชังพรหมยุทธ์กิเรนคนนี้มากก็อดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นยืน การต่อสู้ในวันนี้ช่างน่าหลงไหลความแข็งแกร่งอันน่าเหลือเชื่อที่แสดงโดยพรหมยุทธ์กิเรนและรัศมีห้าธาตุอันแผ่วพราวทำให้พวกเขาประหลาดใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเช่นนี้ทุกคนคิดว่านี่จะเป็นการแข่งขันที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองมีความเท่าเทียมกัน แต่พรหมยุทธ์กิเรนก็ตกลงในวินาทีสุดท้ายจิตใจของถังโอเหลนว่างเปล่ามีเพียงความคิดเดียวในหัวของเขาทำไม ทำไมเขาถึงหยุดข้าไม่ให้ช่วยเขาจากการฝึกฝนล่าสุดของเขาการปราบปรามจากไข่มุกเทพเจ้าน้ำแข็ง เช่นเดียวกับการล้างบาปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ของพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเขาได้รับก่อนการแข่งขันเริ่มขึ้นเขาจึงสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ในขณะที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของทักษะมังกรทองสังหารนรกของเขาเขาสู้สุดกำลังตั้งแต่ต้นในตอนแรกเขามองคู่ต่อสู้ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรแต่ท้ายที่สุดเขาก็เรียนรู้ที่จะชื่นชมเขา ทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปตลอดเวลานี้เขาไม่เคยลืมเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามแสดงความเมตตาต่อเขาเมื่อชีวิตของเขาอยู่บนเส้นด้ายพรหมยุทธ์คนนี้ไม่มีอะไรเหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกที่น่ากลัวของเขาถังโอเหลนไม่ต้องการฆ่าวิญญาจารย์ในการต่อสู้ในศึกห้าเทพ แต่ทว่าแผนการทั้งหมดของเขาไม่สามารถทันกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในความคืบหน้าของการต่อสู้ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม ร่างมหึมาทั้งสองหล่นลงมาจากท้องฟ้าขณะที่พวกเขาตกลงอย่างพื้นอย่างแรง กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาก็ถูกยกเลิกไปแล้ว พวกเขากลับคืนสู่ร่างเดิมแล้ว พรหมยุทธกิเรนนอนอยู่ในอ้อมกอดของถังโอเรนถังโอเรนจับเขาทันเวลาพอดี เพื่อไม่ให้เขากระแทกกับพื้น แต่ทว่าบาดแผลขนาดเท่ากำปั้นปรากฏบนหน้าอกของพรหมยุทธกิเรนอย่างชัดเจนที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือไม่มีเลือดไหลออกมาจากมันเลยทั้งๆที่มันมีขนาดใหญ่ ช่องเปิดเป็นสีแดงเข้มและสีกระจายไปทั่วร่างกายของเขา สีเต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง มันให้ความรู้สึกหายใจไม่ออก เมื่ออยู่ใกล้เขามากถังโอเหลนรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังชีวิตของถงหยูหมดไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าสิ่งที่เขาเห็นบนใบหน้าของถงหยูคือรอยยิ้มแห่งความโล่งใจ ขอบคุณถงหยูกดไหล่ของถังโอเหลนดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รับผลกระทบแม้แต่น้อย เขายืนตัวตรง บาดแผลบนหน้าอกของเขาสามารถให้แสงผ่านได้ ทั้งตัวของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มและดูน่ากลัวกว่าที่เคย แต่เขาก็ยังยืนหลังตรง เขาดูเหมือนไม่ใช่คนที่เพิ่งพ่ายแพ้เลยแม้แต่น้อย ด้วยการเคลื่อนไหวที่วุ่นวาย เอนซือยืนอยู่ในสนามแข่งขันแล้ว เขาพุ่งไปหาถงหยู แต่ถงหยูยกแขนขึ้นและตะโกนว่า อย่าเข้ามาใกล้ ข้ามีอะไรจะพูดกับเขา ในขณะนี้ ความเงียบตกลงบนโรงยิมอีกครั้ง สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ราชทินานามพรหมยุทธ์คนนี้ ในฐานะที่เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดไม่มีทางที่เอนซือจะไม่รู้สึกว่าพลังชีวิตของถงหยูลดลงอย่างรวดเร็ว นี่เป็นสถานการณ์ที่เขาไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไม ทำไมเจ้าต้องทำสิ่งนี้ เอนซือไม่สามารถหยุดตัวเองจากการตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว ถงหยูหันไปหาเอนซือด้วยสายตาอ่อนโยนและโค้งคำนับให้เขา ข้าขอโทษท่านอาจารย์ ข้าทำให้ท่านผิดหวัง อาจารย์งั้นเหรอ นอกจากหลงเย่ที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วคนอื่นๆดูตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ไม่มีใครรู้ว่าพรหมยุทธ์กิเรนที่มีชื่อเสียงคือศิษย์ของพรหมยุทธ์มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงเอนซือ ใช่ เขาไม่ใช่แค่ศิษย์ของเอนซือเท่านั้น แต่เขายังเป็นศิษย์ที่ยิ่งใหญ่ของเอนซืออีกด้วย อาจารย์ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ปล่อยให้ท่านขายหน้า ข้ารอเวลานี้มานานเกินไปแล้ว มีบางสิ่งที่ท่านยกโทษให้ข้าได้ แต่ข้าไม่มีวันยกโทษให้ตัวเองได้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าเฝ้ารอโอกาสเช่นนี้ มีบางสิ่งที่ข้าต้องทำและมีบางสิ่งที่ข้าต้องพูดบัดนี้ เมื่อข้าใกล้ที่จะตาย ข้าขอได้พูดให้จบสิ้น ทันใดนั้น รัศมีของถงหยูก็เริ่มเปลี่ยนไป ทางโอเรนยืนอยู่ต่อหน้าถงหยู รู้สึกถึงพลังขับไล่อันทรงพลังที่มาจากเขา และร่างของเขากระเด็นลอยไปไกลกว่าร้อยเมตร นี่คืออะไร รัศมีแรงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ สิ่งนี้แตกต่างจากที่ถังโอเหรียญรู้สึกในระหว่างการแข่งขัน เนื่องจากเขารู้สึกได้ถึงรัศมีแบบนี้จากคนไม่กี่คนเท่านั้น คนไม่กี่คนนั้นคือพรหมยุทธ์คำฟ้า พรหมยุทธ์ลายรัก พรหมยุทธ์มากรัก และพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกร พรหมยุทธ์กระจกเงา และพรหมยุทธ์ทะเลที่ไร้ขอบเขต พวกเขาร้อนเป็นวิญญาจารย์ระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด พรหมยุทธ์กิเรนคนนี้เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจริงๆงั้นเหรอ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเมื่อเขาผลักถังโอเรนออกไป ร่างจำนวนมากเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขา ภาพที่เห็นได้ชัดพวกเขาเป็นเหมือนฉากที่ฉายไปยังสิ่งรอบตัวที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ สิ่งนี้คือการฉายความคิด มันเป็นเครื่องหมายของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ประชาชนทั่วไปไม่รู้ว่าการฉายความคิดนี้คืออะไร แต่ไม่มีทางที่วิญญาจารย์ระดับสูงหลายคนในโรงยิมจะลืมเรื่องนี้ พรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เขาได้กลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ในเวลาเดียวกันผู้คนต่างตกตะลึง และเกิดความสงนสนเท่ตามมาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเขาเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอยู่แล้ว ถ้าพรหมยุทธ์เกเรนเต็มใจให้บริการแก่จักรวรรดิจักรวรรดิจะกวาดล้างอาชญากรรมที่ชั่วร้ายทุกอย่างที่เขาเคยก่อไว้ใต้พรม นี่เป็นสิ่งที่พวกเขามั่นใจ แต่ทว่า เขาไม่ได้ขอให้จักรวรรดิช่วยปกปิดอะไรเลย แต่เขาแพ้การแข่งขันครั้งนี้ในการต่อสู้ในศึกห้าเทพ และดูเหมือนว่าเขาจะยอมแพ้ในชีวิตของเขาเช่นกัน การต่อสู้วันนี้น่าสนใจจริงๆ พรหมยุทธ์กิเรนและเจ้าสำนักถังต่อสู้อย่างดุเดือดจนสวรรค์และโลกดูเหมือนว่าพวกเขาถูกคว่ำ แต่ทว่าวิญญาจารย์ที่แท้จริงที่มีฐานการฝึกฝนระดับราชชินนามพรหมยุทธ์และสูงกว่านั้น สามารถเห็นได้ว่าถังเหรนยังคงอยู่ห่างจากตำแหน่งสูงสุดเล็กน้อย ถ้าพรหมยุทธ์กิเรนเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจริง และถ้าเขาต่อสู้กับฐานการฝึกฝนของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดของเขาแล้วถังเหรนก็คงไม่เหมาะกับเขา แต่ทว่าเขาใกล้ที่จะตายแล้วตอนนี้ เขาได้แสดงพลังของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดของเขาแล้ว ทำไมเขาถึงทำเช่นนั้น ทุกคนรวมถึงถังโอเหรนมีคำถามนับล้านในใจ ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่ดีที่สุดอันดับสองในอาณาจักรชิงหลัว อะไรทำให้เขาเลือกแบบนี้ เขายอมแพ้และยอมตาย การแสดงออกของถงอยู่นั้นเปรี้ยวมาก ตอนนี้ร่างกายของเขาเป็นสีแดงเข้มอย่างสมบูรณ์ เกล็ดทั่วร่างกายของเขาถูกปกคลุมด้วยรัศมีแห่งการทำลายล้าง แต่ทว่าดูเหมือนเขาจะไม่ใส่ใจกับมัน ฉากในความคิดที่คาดการไว้ของเขาเริ่มเปลี่ยนไป จู่ๆ ฉากหนึ่งก็ขยายใหญ่ขึ้น และปรากฏตัวต่อหน้าผู้ชมในโรงยิม ทุกคนสามารถมีมุมมองที่ชัดเจน และรวมถึงพลเมืองของอาณาจักรชิงหลัว ที่กำลังดูการต่อสู้ทางโทรทัศน์ ฉากเปลี่ยนไป มีเด็กหนุ่มและเด็กสาวคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นสวยมาก แม้ว่าเธอจะดูเหมือนอายุเจ็ดหรือแปดขวบ แต่เธอก็ผอมเพรียวและสง่างาม เธอสวมชุดสีขาวประดับด้วยดอกไม้สีชมพูขณะที่เธอร่ายรำอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางหญ้าเด็กน้อย ยืนอยู่ด้านข้างและมองดูเธออย่างเงียบๆ แม้ว่าเขาจะยังเด็กมาก แต่สายตาของเขาก็อ่อนโยนเป็นพิเศษ หากพวกเขามองอย่างใกล้ชิด พวกเขาสามารถสังเกตเห็นร่องรอยจางๆ ของรูปแบบของถงหยูบนตัวผู้ชายคนนั้น หญิงสาวที่กำลังร่ายรำหยุดและโบกมือให้กับเด็กชายคนนั้น เด็กชายคนนั้นวิ่งไปหาเธอทันที และยื่นผ้าเช็ดตัวให้เธอจากนั้น เขาก็หยิบน้ำและอาหารจากเป้และยื่นให้กับสาวน้อยคนนั้นเช่นกัน เสียงที่ทุ้มลึกของถงหยูดังขึ้นในขณะนี้ นานมาแล้วเด็กชายคนหนึ่งตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง พวกเขาทั้งคู่มาจากภูมิหลังที่ต่ำต้อย หญิงสาวคนนี้สวยตั้งแต่เกิด เธอมีเกียรติและสง่างาม อาจจะเป็นโชคชะตา เมื่อเขาพบเธอครั้งแรก เด็กชายคนนี้ เด็กชายตัวเล็กๆ ก็เริ่มชอบผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้แล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ